สวัสดีครับมื้อนี้มื้อออกพรรษาพี่น้อง จะพาพี่พาน้องมาเอาบุญเนาะครับ อันนี้ก็คือวัดอยู่ที่บ้าน อันที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือที่ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนที่มา เอาบุญเพิ่นตั้งไว้เนาะเพราะว่าเพิ่นจะมานั่งฟังนี่ก็คือเพิ่นไว้ มายืนรอเพื่อที่จะใส่บาตรนะพี่น้อง บอกก็เต็มเลยก็ค่อนข้างหลายนะครับ ส่วนที่มายังบ่หมดก็มีส่วนที่นั่งอยู่ในศาลาก็มี สำหรับคนที่มาใส่บาตรทำบุญในมื้อออกพรรษามื้อนี้เนาะที่บ้านผมนะพี่น้อง เห็นบ่ ยืนเรียงเต็มอันนี้ก็คือโบสถ์ที่ผมเคยบวชเนาะสำหรับโบสถ์นี้เห็นบ่พี่น้อง แต่ละคนเพิ่นก็ตั้ง <laughs> ของไว้ สำหรับที่เวลาใส่บาตรแล้วเพิ่นจะได้มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่าข้างในมันก็กว้างอยู่แต่ว่ามันก็ เขาเอิ้นหยังมันบ่พอนะครับ แต่คนมันหลายเนาะ ก็นั่งอยู่ข้างนอกก็มี ผมก็จะพาพี่น้องย่างเลาะมาก่อนเนาะ ย่างเลาะมาเบิ่งเพิ่นก็ยืนรอเต็มจังซี่ล่ะเพื่อที่จะใส่บาตร เห็นบ่พี่น้อง ผมจะพาพี่น้องย่างเลาะไปทางโน้นเนาะทางที่ก่อนที่พระเพิ่นจะ ย่างมาทางนี้ทางหลวงพ่อเพิ่นจะมาเนาะผมจะย่างอ้อมให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศ สำหรับวัดนี่ก็บ่ได้ไกลทางเพราะปานใดพี่น้องอาจจะมี เสียงรถเสียงหยังแล่นแทรกเข้ามาแน่เนาะ เพราะว่านี่ก็เป็นวัดป่าน่ะพี่น้องแต่ว่าวัดป่ามันก็คือว่าแหละเนาะไกลถนนหนทาง เห็นบ่พี่น้องบางคนเพิ่นก็นั่งรอพระบางคนเพิ่นก็ยืนรออยู่ ผมก็จะย่างลัดเลาะไปข้างหน้าเนาะเพื่อจะเบิ่งว่า พระเพิ่นมีจักองค์ที่จะมาบิณฑบาตแล้วก็เพิ่นเตรียมตัวหยังแล้วบ่เพิ่นก็จะเริ่มจากศาลาน้อย คือศาลา น้อยตรงนี้เห็นบ่พี่น้องที่เห็นเนี่ยตอนผมบวชผมก็นี่แหละมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่นี่แหละมาฉันน้ำปานะอยู่นี่แหละ ผมก็เป็นศิษย์วัดป่าพี่น้อง นี่แหละตรงที่ผมเคยอยู่เนาะตั้งแต่ผมเคยบวช พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน ญาติโยมต่างๆมักกะทายกหรือว่าไอ้ซุมที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในวัดเพิ่นก็ยืนรอเพื่อที่ จะเข็นรถไปรับของที่ญาติโยมต่างๆที่เพิ่นมาใส่บาตรนะครับ กับบรรยากาศเดี๋ยวผมจะไปส่องเบิ่งข้างในก่อนพี่น้อง เนี่ยข้างในก็ พวกมักกะทายกหรืออีหยังต่างๆเพิ่นก็ค่อยเตรียมการไว้แต่ก่อนผมก็เคยเฮ็ดอยู่ตรงนี้ เนี่ย บางคนเพิ่นก็นั่งท่าปูสาดปูหยังไว้เต็มอยู่ศาลาก็กว้างนี่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่พอคนนะคนหลาย ว่าเพิ่นก็รอยืนรอที่ จะใส่บาตรก่อนเนาะ บางเทื่อเสียงรถ ข้างนอกอาจจะเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ พี่น้องก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้ถนนหนทาง ส่วนคนเข้าวัดฟังธรรมก็จั่งซี้แหละพี่น้องเห็นบ่ยืนรอเพื่อที่จะใส่บาตรกันจั่งซี้แหละผมก็ยืนรออยู่มุมนี้แหละมุมเก่าที่ตอนที่ผมมาใส่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเริ่มที่จะออกบิณฑบาตจากฝากฝั่งตะวันออกก่อนนะเห็นบ่ซุมเขาเอิ้นหยังอะคันว่าเด็กวัดก็มีแต่ผู้เฒ่าก็ก็เอิ้นว่าเด็กวัดแหละพี่น้องก็เข็นรถเข็นหยังตามเนาะเพื่อที่จะรับของที่ญาติโยมมันใส่เพิ่นหยังเพราะว่ามันก็หลายเนาะก็ต้องใส่รถเข็นรถอิหยังลักษณะนี้แหละเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งอีกว่าเพิ่นมาฮอดไสแล้วก่อนที่จะมาฮอดผมผมก็ค่อยใส่เนาะแต่ว่าก่อนอื่นผมก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก่อนโบสถ์อยู่ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือตอนที่ผมบวชเนาะผมก็เข้าไปบวชอยู่ในโบสถ์ตรงนี้แหละข้างในก็สวยงามพี่น้องเห็นบ่พู้นเพิ่นกำลังย่างมาจากฝั่งพุ่นประเพณีแถวบ้านผมก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเวลามีบุญมีการมีงานใหญ่เพิ่นก็จะเฮ็ดพิธีลักษณะนี้แหละคือบ่ได้ย่างออกไปบิณฑบาตข้างนอกแต่ว่าจะบิณฑบาตอ้อมศาลาตรงนี้เนาะเพื่อจะให้ญาติโยมเพิ่นสะดวกในการที่จะมาใส่บาตรทำบุญต่างๆเพิ่นก็เริ่มทยอยมาแล้วผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะสำหรับงานออกพรรษาที่บ้านพี่น้องแต่ละที่แต่ละอันก็อาจจะจัดงานบ่คือกันแต่ว่าอันนี้ก็คือบรรยากาศของของวัดป่าเนาะครับบรรยากาศวัดป่าที่บ้านก็จะสงบร่มเย็นลักษณะนี้แหละมีแต่ป่าลักษณะนี้แหละพี่น้องจะพาพี่พาน้องเข้ามาร่วมทำบุญออกพรรษานำกันเนาะฝั่งนี้ก็เต็มอยู่พระเพิ่นเริ่มมาฮอดตรงนี้แล้วพี่น้อง
บ้านใหญ่
ผมก็กลับมาเตรียมก่อนให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั้งไกลทั้งไกลเนาะนี่ก็ซูมให้พี่น้องเบิ่ง
ตำก็จะสิแล้วง่ายบ่แล้วง่ายแล้วไปเอาบ่ถอย
สำหรับการ ทำบุญออกพรรษาแต่ละที่ผู้ใดมีบรรยากาศจั่งใดก็ถ่ายออกลงมาให้เบิ่งสำหรับผมผมก็นี่แหละบรรยากาศที่บ้านที่บ้านผมก็มีทั้งวัดป่าวัดบ้านเนาะวัดบ้านบรรยากาศอาจจะคึกคัก
เขาซื้อหมด
หลายกว่านี้ก็บ่จักเพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้เข้าเนาะคือผมเป็นศิษย์วัดป่าสายธรรมยุตนะพี่น้องอยู่บ้านผมก็มีหลายวัดแต่ว่าวัดป่านี่ก็คือเป็นวัดที่ที่ผมเคยบวชเนาะกับบรรยากาศก็ยังลักษณะนี้แหละวัดบ้านผมก็เคยบวชพี่น้องตั้งแต่บวชเณรบวชเณรวัดบ้านแต่ว่าเวลาบวชอีหลีเขามาบวชบวชเป็นพระมาบวชอยู่วัดป่าผมมักความสงบ ก็บิณฑบาตเลยผมไปแล้วเนาะ ก็ถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่งบรรยากาศลักษณะนี้เห็นบ่ ก็ยังเต็มอยู่เพื่อที่จะไปฮอดเพิ่นเห็นบ่ของต่างๆก็ใส่รถเข็นสองคันพี่น้องก็ยังล้นนะ หลายคักหลายแน่ เพราะว่าช่วงงานบุญงานงานจังซี่ล่ะของโอ้หลายพี่น้อง หลายมากๆ เพราะว่าญาติโยมมันก็ลงมาวันธรรมดาก็หลายอยู่แต่ว่าก็สู่วันบุญจังซี่บ่ได้เนาะหลายคัก หลังจากผมใส่แล้วผมก็เลาะเข้ามา อยู่บรรยากาศข้างในผมก็ถ่ายพี่ให้น้องมาเบิ่งสำหรับญาติโยมที่เพิ่นมีของ สิ่งเป็นประเภทว่าเป็นน้ำเป็นอิหยังต่างๆเพิ่นก็เข้ามา นี่ เพิ่นก็มาถวายอยู่ข้างในเนาะสำหรับเป็นพวกของเป็นแพ็คประเภทน้ำประเภทนม เครื่องอิหยังต่างๆที่เพิ่นจะเอามาบ่ว่าจะเป็นหลอดฟืนหลอดไฟอิหยังก็แล้วแต่ก็จะเอามา ถวายพระเพิ่นอยู่ข้างในเนาะเพราะว่าใส่บาตรคือยังใส่บ่ได้นะพี่น้อง นี่แหละ ญาติโยมพวกผู้ใหญ่บ้านอิหยังต่างๆก็สิค่อยกันลำเลียงเข้าไป เอาไว้อยู่ใน ที่พักศาลาที่เก็บเป็นของของวัดเนาะครับนี่ก็คือบรรยากาศญาติโยมก็เริ่มทยอยเข้ามาเต็มใต้ศาลาแล้ว ก็ถ่าย